กูยืนตรงนี้
สวัสดีครับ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 
ข้างนี้นิดนึงเดี๋ยวมันหนัก
เพราะหยันมาไม่ทันเนาะ เพราะหยันมาไม่ทันเนาะก็เลยไม่รู้ว่างานเป็นยังไง
โอเค อ๋อฉันรู้ฉันรู้
โลโลโล test หนึ่งสองสาม
พร้อมนะ
ฉันมานี้เลยเหรอ
เฮ้ยมีไหม
ไม่ไม่ไม่
เหรอหนึ่งสองสาม
อ่ะ yinyin_anw วันนี้มา
อายิน ร่วมงานเปิดตัวการท่องเที่ยวของมาเก๊า
ร่วมงานเปิดตัว
ก็ดีใจครับคือตอนแรกก็นึกว่าแบบ งานทัวร์งานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีผู้ใหญ่นั่งเต็มผมก็ตื่นเต้นเป็นนิดนิดนึงนะฮะ
อืม
เออ
ทางการมากครับแต่ก็ดีใจที่เราได้เป็นตัวแทนที่เขารับเลือก
แฟนๆมาให้กำลังใจกันเพียบเลยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้
ดีครับก็จริงๆออกอีเวนต์เดี่ยวไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่แต่
เนาะ
เออ
ก็ออกได้แล้วก็ เก๊ๆกังๆไงมันปกติเวลาเราร้องเพลงครับ
มันจะมาเป็นแพ็คคู่เนาะ
เออ
เวลาร้องเพลงเราจะแบ่งท่อนกันชัดเจนอยู่แล้วอะไรอย่างงี้แต่พอมันมีท่อนที่หายไปเราก็จะเอ้ยเราไม่ได้ร้องคำคำนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็เลย
อ่า แล้ววันนี้
นะท่อนนี้ผมร้องไม่ถึงนะแฟนๆช่วยผมร้องหน่อยเขาก็น่ารักนะเขาก็ช่วยผมร้องได้
มันเคยชินหรือยังไงกับการที่แบบพอขาดไปสักคนมันฮะมันโอ้โหงเหรอ
ก็เคยชินปกติเรารับส่งกันบนเวทีไงถ้าเกิดเจอผู้ใหญ่เก่งๆเงี้ยเราก็จะคลายกันเองแต่อันนี้ผมแบบ
เออ เออเออเออ
ถ้าเกิดผมตลกไปนี่เขาจะอะไรผมไม่น่าอะไรเงี้ยก็
โอ้โห
ตอนนี้มาร้องเพลงด้วยใช่ไหมครับสองเพลง
เก่งๆนิดนึง ครับผม ใช่
ชื่อเพลงอะไรนะครับแต่ไม่ใช่เพลงของตัวเอง
ไม่ใช่เพลงผมด้วยนะแต่ว่าร้องเป็นเพลงตัวเองเพลงของเพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนรักครับเพลงของบอลณดล
เออ อืม
ฉลามชอบงำคุณกับ
ตัวแล้วก็
เออ
หัวใจปลาดาว
ดาวเนาะ
ใช่
แฟนๆก็ช่วยร้องตามกันเลย
ดีครับดีขอบคุณที่ช่วยมากเลยนะ
วันนี้ได้มาร่วมสนุกกับแฟนๆมีการแรนดอมกันด้วยเนาะ
ครับ อืมใช่ครับก็สุ่ม
ที่บอกว่าติดใจมาเก๊านี่คือติดใจอะไรยังไงบ้าง
ก็ติดใจก็เป็นที่เที่ยวที่ผมรู้สึกว่า ไปง่ายอ่ะไปใกล้ถ้าเกิดอย่างไทยเราสมมติว่าเราจะไป1 โลยกตัวอย่างเช่นวัดพระแก้ว ปุ๊บแล้วเราอยากไปต่อ
เออ
ที่ไหนดีอะ ที่อ่ะมันก็มีระยะทางหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่ามาเก๊าคือไปง่ายครับเราไปเนี่ยไปตรงเนี้ยครับประตูนี้แล้วก็ไปโผล่
อ่า
ได้ง่ายๆเลยไปเจออะไรเงี้ย
ก็คือเรียกว่าเดินทางสะดวกสบายนั่นแหละ
ใช่แล้วก็ผมชอบสถาปัตยกรรมเขาจริงๆอ่ะออกแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรชิโนโปรตุกีสอ่ะใช่มันออกแนว
อืม
Game of Thrones คือผมเห็นแล้วมันมีแบบเหลี่ยมโอ้โทษทีฮะ
ได้ครับ
เหลี่ยมแหลมๆแบบมันดู dark dark หม่นๆมันขลังดีชอบ
อ่า อันนี้คือyinyin_anw เคยไป
ไม่เคยครับนี่เป็นครั้งแรกที่ไปแล้วก็ว้าว
สัม เออเออ
จะหามุมถ่ายรูปแต่ก็ไม่มีเหมือนกันนะ
เออ
อืมเราได้ถ่ายรูปมีรูปสวยๆมากลับมาฝากแฟนๆลง
ไม่มีเลยลุคแรกนะผมตั้งใจถ่ายลุคจากสนามบินเพื่อจะลงไอจีสรุปเป็นลุคเดียวที่ไม่มีรูป
เออ
เออ
ซึ่ง
ซึ่งไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายเลย
ไปถึงแล้วมันก็เย็นแล้วแล้วผมชอบแสงเช้ามากกว่า
อ่
เออ
แล้วก็ไม่ทัน
า
แต่มันก็เพลินกับบรรยากาศมันก็เลยลืมที่จะแบบว่าหยิบมือถือไปแต่ว่าสนุกสนานไหมครับมีโอกาสอยากจะกลับไปสัมผัสที่นั่นอีกไหม
เพลินครับใช่ ถ้ามีโอกาสก็อยากไปจริงๆผมเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วแหละชอบไปรู้สึกว่าในชีวิตหนึ่งคนเรา มันสั้นถ้าเกิดเทียบกับได้เห็นทั้งโลกอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็ยิ่งพอออกจากกรอบไปในที่ที่เราไม่เคยไปมันจะว้าวมากก็มีโอกาสก็อยากกลับไปซ้ำ
เออ
แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะครับว้าวไหมกับ ที่เราได้สัมผัสมา
ก็ ว้าวมีสอง part ถ้าเกิดเป็นอาหารจีนนะผมก็คุ้นในระดับหนึ่งนะเทียบกับทีมที่ไปทีมที่ไปจะแบบ
อ่า
จะไม่คุ้นก็จะแบบอุ๊ยอันนี้คืออะไรมันคืออะไรกินได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ชินเพราะว่าอาหารจีนจะมีการ เหมือนกึ่งขนมกึ่งคาวรวมกันอะไรเงี้ย
เออ
บางทีมที่ไปก็จะไม่ชินแต่ผมก็ผ่านมาบ้างก็เลยโอเคแต่ว่าที่ว้าวเลยจะว้าว อาหาร โปรตุเกสเลยมั้งเพราะว่าทีมงานพาไป
อ่า
ทีมงานที่ organize ที่พาเราไปจัด fan meet นะครับพาไปก็ได้กิน ก็ว้าวนะแบบ
วันนั้นก็คือครั้งแรกปะ
อืม ครั้ง
ครั้งแรก
เออ
แรก
ที่ได้กินนะครับ
เออที่ได้ลอง
แล้วได้ไปทำงานด้วยใช่ไหมครับเป็น fan meeting
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครั้งครั้งหน้าถ้าจะได้ไปไปอยากชวนใครไปบ้าง
อุ้ยก็นั่นแหละครับใครว่างก็ ใครว่างก็ไปกับผมไหม ว่างไหม
เออ
เออ
ไปไหม
ออกค่าตั๋วให้เปล่า
เออ
อุ้ยยังไงมีโปรดีๆหรือเปล่านั่นแหล
เออใช่
ใช่ไหม
ะมี
ต้องมา
มันมีโป
โปรดี
ที่งานนี้ใช่ไหม
รดิมันมีโปรยังไงนะ
อาจจะมี ไม่ทราบ
มีโปรเยอะเลยให้
<laughs> มันมีโปรเยอะเลย
มาสัมผัสกัน
มีมาดูได้เลยนะฮะแต่ก็ถ้าเกิดใครมีโอกาสว่างๆก็อยากจะชวนไปเที่ยวแหละเพราะว่า
เออ
อ่ะ
มันมีแหล่งท่องเที่ยวเกิดใหม่เยอะด้วยอืม
ผมว่าหนึ่งเลยราคาไม่ได้แรงมากแล้วก็เนี่ยมีสถานท่องเที่ยวที่
เออ
น่าสนใจเยอะครับ
มาสอบถามตรงนี้กันได้มี3 วันเนาะ
ได้เลย ได้เลยครับ
เอาฝากแฟนๆอีกสักนิดนึงครับ
ฝากงานนี้หน่อย
ก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับใครที่ผมย้ำเลยใครที่มีโอกาสได้ไปเที่ยว แล้วแบบ ไม่เคยไปหรือว่าเคยไปมาแล้วครับก็มาดูที่งานนี้ผมว่ามีโปรดีๆไปดูได้เลยนะครับ
โอเค พี่แทนสับต่อไหมอ่ะ สับต่อเลยปะ
ถามเรื่องที่คุณพ่อกลับมาแล้วเนอะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับผม โอ้ย สบายเลยทีนี้ ก็เขาก็ใช้ชีวิตเลยครับจริงๆมันก็เป็นเป้าที่ผมวางไว้ตั้งนานแล้วแหละว่าอยากให้กลับมาไม่ต้องเครียดกับงานใช้ชีวิตคือ ไม่รู้นะว่าชุดความคิดผมเก่าหรือเปล่าเรารู้สึกว่า
มันเป็น fever
ทำงานมาตั้งนานแล้วอ่ะอายุ60กว่าจะ70แล้วไปใช้ชีวิตเถอะ
อ่า
ไปอยู่บ้านเลี้ยงหมาทำอะไรออกกำลังกายว่ายน้ำทุกเช้าเหมือนที่เคยทำไปเลยเต็มที่
ถือเป็น mission ของเราด้วยไหมคะที่ได้ทำตรงนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
mission มาไวกว่าที่ตั้งใจไหม
เยอะครับเยอะเยอะถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเทียบกับงาน คือตอนแรกผมก็มองอ่ะเราไม่ได้มองเราเป็นศิลปินนะแล้วสมมติว่าเราเป็นวิศวะคอมเงินเดือนเอ๊ะผมต้องทำงานอีกกี่สิบปีวะกว่าจะพาเขากลับมาได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้มันเร็วขึ้นก็ happy กับชีวิตได้ดีขึ้น
แล้วคุณพ่อ happy กับการที่แบบว่าได้พักผ่อนร่างกายตัวเองในวัยนี้ไหมครับ
เออ
happy ครับใช่คือพ่อผมจะเป็นสไตล์ที่ถ้าเกิดว่างนะ ตื่น7 โมงเอ้ยไม่อาจจะตื่น6 โมงเช้า6:20ต้องกินข้าว
อ่า
7 โมงต้องไปว่ายน้ำ
อ๋อ
เหรอ
หรือว่ากลับมา
อ๋อเขามีกิจกรรม active แต่ละวันเลยใช่ปะ
เขาจะลง แต่ละวันเลยแต่ว่าที่หมู่บ้านสระว่ายน้ำพังบ่อย
เออ
<laughs>
<laughs> เขาก็
<laughs> ก็เลยไม่ได้ว่า
ผมก็จะถามทุก
คุณพ่อไปขาประจำเลย
ลงมาก็จะถามว่าวันนี้ได้ว่ายปะ
เออ
ยังเลยเขาปิดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อปิดปรับปรุง
ผมว่า ใช่ใช่แต่ก็ happy ก็ดีใจครับเห็นเขา
นี่คือแผนเกษียณเขาแล้วใช่ไหม
เกษียณใช่ครับใช้คำว่าเกษียณเลยไม่ต้องมาเครียดเรื่องงานแล้วอยู่ enjoy ไปเลยทำอะไรทำ
เออ
แต่คนแก่เขาก็แบบอยู่ไม่ค่อยนิ่งอะไรอย่างเงี้ยเขามีความคิดถึงงานอยากกลับไปหาเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยเราโอเคไหมครับหรือว่าเราอยากให้คุณพ่อพักผ่อนไปเลยแบบ
กลับไปหาเพื่อนร่วมงานแล้วแล้วกลับ
หมายถึงแบบ
ไปหางานทำ
สังสรรค์เอนจงอะไร
เออเออ
ถ้าเป็นพ่อผมจะไม่ค่อยตรงนี้
ทำงานเล็กๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อืม
จะแบบ รู้ว่าทำอะไรถ้าเกิดสมมติว่าอยากอยู่ไม่นิ่งเขาจะทำงานบ้านแทน
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะเก็บจุกจิก อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดแม่ผมจะไม่นิ่งของจริง
เออ เออ
ใช่
นั่นคืออยู่สุขไม่ได้เลย
ไม่ได้จริงๆครับ
เออ
อยากให้อยู่สบายไม่เอาจะไปทำสวนจะทำไร่จะอะไรเงี้ย
ไม่เอา เออ เออ เออ
แล้วเราต้องปูพื้นฐานแบบว่าลงทุนอะไรอย่างงี้ซื้อที่จงที่ดินอะไรอย่างงี้ให้เขาเลยไหมครับเพื่อแบบ
มีครับสวนก็คือ เจ็บหนักอยู่ครับผมกำลังคิดเอ้ยผมคิดผิดหรือเปล่าเนี่ยผม
เจ็บหนักเหรอ
ซื้อไปแล้วด้วย
ซื้อไว้อะไร
มันเป็นความสุขเข
เออ
แล้วก็
า
เอ้ยแต่ผมก็คิดนะว่า ได้ตื่นมาเจอหน้าลูกเลี้ยงหมาอะไรเงี้ยเอ้ยไม่พอหรออะไรก็อ่ะเขาชอบสไตล์
อาเออๆ อืม
Snow White แบบดิสนีย์อ่ะชอบคุยกับสัตว์คุยกับต้นไม้ร้องเพลงมีความสุขก็
เออเออ อ๋อ
จินตนาการสูง
เออ
ใช่เอาถ้าเจ๊มีความสุขเจ๊ก็ทำเจ๊ลุยเลย
เจ๊ก็ทำเลย แล้วตอนนี้เขาปลูกอะไรไปแล้วบ้าง
โอ้โหก็ เหมือนที่สวนซื้อไว้เป็นซื้อสวนมะพร้าวไว้อะครับเขา
โอ้
อ๋อ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวก็เขาพูดจะปลูกไปหมดเลยผมก็ไม่รู้ว่า
แล้วเครื่องครัวมีไหมครับเครื่องครัวมีครับแบบพงผักอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง อะไรนะครับ เครื่องครัวมี
ไม่ต้องให้ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยผักอะไร
เขาอยู่ในยุคกล้วยด่างไงครับ
อ๋
อ๋อ
อ
ซึ่งโอ้โหราคาต้นเป็นแสน
เออเขา
โอ
เป็นหมื่น
เล่นต้นมานะ
้
นั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ขายไง
เออเขาเก็บไว้
ปัจจุบันเหลือต้นละ200-300
แต่ว่าอย่างก็ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นไหมครับพอเวลาแบบให้เขาแบบได้พักผ่อนกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ได้มี ใช่ครับมีเวลาก็ดีครับ
แล้วเขาอะเป็นห่วงเรื่องการทำงานของเราไหมเพราะเราก็ออกงานค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็ไปเดินต่างประเดินสายต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ย
บ่อยเออ
ผม ถ้าเป็นสไตล์ผมจะไม่คุยกับครอบครัวตรงๆนะ
เขินเหรอ
เขิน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 ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมเชื่อว่าเขาเป็นห่วง
เออ
แต่เขาก็จะเป็นห่วงในระยะที่ไม่เข้ามายุ่งกับงานเลยจะไม่มาแบบว่าเฮ้ยทำไมลูกไม่
อ๋อ
มันก็มีบ้างอะนะที่เคยได้ยินแบบทำไมลูกไม่อยู่ต่อหน้าสื่อไม่ทำตัวให้มันเรียบร้อยหรือว่าทำอะไรแบบ
น่ารักเออ
อา
ผมก็เอ้าก็ผมเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยถ้าเป็นผมนะแต่ว่าเขาไม่เคยที่จะมาพูดเลยว่า
เออเออ
เอออะไรอย่างงี้แต่ก็มีบ้างนิดหน่อยว่าแบบในรายการพูดให้มันเพราะๆหน่อยนะลูกอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อ๋อก็มีแบบสอนให้ระวังตัวต่อหน้าสื่อ
แต่จะ
เออเอ้ย
ใช่ไหม
ก็บ้าง
แต่ภาพ หมามาก็คือแบบเป็นคนที่แบบรักและแสดงออกอยู่นะ
ผมเหรอ
ไม่ของแม่แม่คุณอ่ะ
อ๋อแม่จะแสดงออกครับ
เออ
เวลาทุกครั้งที่วางสายก็จะแบบรักลูกนะรักนะครับอะไรเงี้ยแบบแต่ผมไม่เคยพูดกลับนะ
เออ อ๋อ
เขินยังเขินอยู่
ไอ้รับรู้เขารับรู้แหละเขารับรู้
เออแต่ว่าแต่พ่อกับแม่นี่คือเช็คผลงานเราตลอดเลยเปล่า
<laughs> ผมว่าผม
แบบว่าเป็นแบบ FC ตัวยงทางหน้าจอ
เออเออ
เขาไม่พูดให้ผมฟังนะแต่ว่าน่าจะมีแอบเช็คตลอด
อ่า
เออ
เออ
แล้วแบบบางทีเรากลับบ้านดึกๆไปแล้วก็นั่งดู YouTube ดูรายการเราอยู่อะไรมันก็ เอาอีกแล้ว
เขาเป็นคนปั่นวิวไง
เออ
เอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็
เออ
แต่เราก็เอ๊ะเด็กแต่นั้นรู้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยว่าเราไปไหนอะไรอย่างงี้เปล่า
เร็วมากเร็วมากอย่างผมไม่เคยบอกนะผมทำงานอย่างวันเนี้ยป้า
อืม
จริงๆจะมีช่างมาติดตั้งของที่บ้านอะไรเงี้ย แล้วผมจะไม่ว่างเขาบอกว่าเอ้ยงั้นคุณไปเลยคุณไม่ว่างเลยวันเนี้ย ผมก็รู้ได้ไง
รู้ได้ไงว่าเรามีงาน
เวลาผมจะทำงานผมยังต้องเปิดตารางวันต่อวันเลยพรุ่งนี้มีป่ะนะหรืออะไรเงี้ยเขารู้ดีกว่า
เออ เออ
เออแสดงว่า
ผม
เห็นไหมล่ะ
เขาใช้กับผู้จัดการส่วนตัวเลยเราก็เลยมีผู้จัดการส่วนตัว2คน <laughs> อ๋อ
ผมว่าเช็คจาก Facebook นะเวลาเขาลงตารางงาน
ลงตาราง
อ๋
ลงอะไรอย่างงี้ใช่
งาน
อ
รู้คนแรก
เสมอ
ทับใจ
แต่ว่า
เรียกว่าแม่มีแอคหลุม
ผมว่ามี
เออ
ผมว่าเอาจริงผมว่ามี
รอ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 
เผลอๆแอคนั้นด่าผมด้วย
เออ
ว้าไม่เอา
ไม่ใช่นะ
เขาต้องชมลูกสิ
อ๋อ
เออโอเคไหม
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
หยิ่น